สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ทำการไปรษณีย์นะคะ ของเขตบางซื่อนะ อันนี้ เอาเสื้อผ้ามาบริจาคนะคะ น่าจะเกิน 20 โลนะ แต่ตอนนี้ทางไปรษณีย์นะคะ เขามีแคมเปญดีๆ สามารถส่งของถ้าไม่เกิน 20 โลเนี่ย ส่งฟรีเลยนะคะ เอาของนะคะที่เป็นเสื้อผ้าเนาะนะคะ เสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว ซักให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอามาบริจาคได้เลยนะคะ สามารถไปที่ทำการไปรษณีย์นะ ที่สาขาไหนก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยอยู่ใกล้บางซื่อก็เลยมาที่บางซื่อค่ะ มีพี่ๆนะมาบริจาคของกันนะคะ เยอะแยะเลย
ค่ะ
อันนี้เอาของมาบริจาคเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของมาบริจาคค่ะถ้ามีซื้อยกทรงอันใหม่มาบริจาคค่ะแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกางเกงกับเสื้อเป็นชุดอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าใส่สบายๆคือไม่ได้แบบเก่ามากนะคะ
ปลายทางจะส่งไปที่ไหนนะคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าคือมันจริงๆมันส่งที่ไหนก็ได้เพราะเราตั้งใจบริจาคอยู่แล้ว
อ๋อโอเคขอบคุณมากนะคะได้เองเนี่ยมีมาแต่ นี่เลยหิ้วเสื้อผ้ามานะ แต่ว่าไม่ได้มีลังมีอะไรมาก็มาซื้อลังนะคะ อันนี้ซื้อลังจากที่ตรงนี้นะอันนี้55 บาทเองลังเบลิ่มเลยนะคะเราก็เลือกที่จะไปบริจาคที่หนองคายนะ อันนี้จ่ายหน้าซองเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากชำระเงินค่ากล่องละ อันนี้ก็เป็นความดีเล็กๆที่ทุกคนสามารถทำกันได้นะคะ ลองดูนะที่บ้านถ้าเรามีของที่ใช้แล้วนะคะอยู่ตะกี้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะขอเอาของมาใส่แล้วนะ มาร่วมการบริจาคนะคะ โอ้ช่วยยกหน่อย บัตรคิวไม่ออกอ่ะ อันนี้มาละมาละเห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าฉันถูกโฉลกกันเลยค่ะ โอ้490โอเค อ่ะนั่งรอกันค่ะ501มาแล้วค่ะ ให้กำลังใจพี่โทด้วยค่ะ มีค่าอะไรนะคะ
สายรับ15
สายรัด15 บาท ขอตังค์ลุงโทไม่ได้พกกระเป๋าตังค์มา เดี๋ยวคืนให้นะกระเป๋าตังค์อยู่ในรถโอเค เป็นอันเบ็ดเสร็จนะคะ มีค่าใส่รัดด้วย15 บาทนะทุกคน ค่ากล่อง55นะคะ ถ้าใครมีพกมาจากบ้านก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เรียบร้อยแล้วจ้า โอเค เสื้อผ้าจากเนเน่นะคะ ไปสู่พี่น้องที่หนองคายนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปดูที่บ้านใหม่ แล้วก็ไปดูด้วยว่าถ้าสามารถช่วยบริจาคที่เป็นเสื้อผ้านักเรียนได้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะมากลับมาอีกรอบนะ ทุกคนสามารถช่วยกันบริจาคได้จนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ โครงการดีๆ จากการไปรษณีย์ไทยค่ะ มาช่วยกันบริจาคเยอะๆ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ช่วยพี่น้องคนไทยที่ประสบอุทกภัยกันอยู่ในหลากหลายจังหวัดเลยเนาะ ตอนนี้ก็นะคะขอลากันไปก่อนนะเนเน่เช็คเอาท์นะคะ จากไปรษณีย์ที่บางซื่อค่ะ